สวัสดีครับพี่น้อง เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งไอ้เม็ดทุเรียนที่ผมปลูกไว้นะครับ ได้ประมาณ 2 อาทิตย์แล้ว ปลูกไว้ เฮ็ดไว้ 4 เม็ดครับ มาเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันครับ เอาพี่น้อง เฮ็ดเม็ดไว้ 4 เม็ดครับ เหลือเม็ดเดียว หายไป 3 เม็ดนะครับ 2 อาทิตย์ ได้ฮากยาวส่ำนี้แหละครับ เดี๋ยวผมสิเอาลงดินนะครับบัดนี้ เดี๋ยวไปเฮ็ดดินก่อนครับ ถิ่มเม็ดไว้ 2 อาทิตย์ครับ ฮากยาวเลย เอาพี่น้อง เอาเม็ดลงดินแล้วนะครับ โอ้ ฮากยาวครับพี่น้อง เบิ่ง เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ นี่เลยพี่น้อง เหลือเม็ดเดียวครับ มันก็สิปลูกจั่งซี้นะครับเนี่ย ลองเบิ่งว่ามันสิขึ้นบ่ ปลูกแบบบ้านๆ ครับ เหลือเม็ดเดียวเนาะ รากก็ยาว นี่ครับ ประมาณนี้แหละครับ หัวโผล่หน่อยหนึ่ง โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวมารอเบิ่งนะครับ ว่ามันจะขึ้นบ่ ฮากยาวครับ ปล่อยไว้ ครับ เดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้าครับผม สวัสดีครับ